เรียนออนไลน์อยู่บ้าน YouTube ก็พรีเมียม Netflix ก็สมัคร ขาดอะไรวะ
นิ่มหาอะไรกินกันป๊อปคอร์นโรงหนัง
ป๊อปคอร์นเอามาดู Netflix กันเหรอ
เออ เยี่ยม
ยอด ไป ไปทำกันไป
ไปไป
ไป
นิ่ม ไปซื้อป๊อปคอร์นกัน
เออไป
ไป
เร็ว ไป เร็ว
let's go นิ่ม ไปซื้อป๊อปคอร์นกัน
ไปเร็ว
ไปเดิน
เดี๋ยวจะดึก
นิ่ม ลืมอะไร
เฮ้ยลืมอะไร
ลืมแมส
เออช่วงนี้โควิดที่ว่าไปแดกวัตถุดิบมาแล้วเนี่ยพี่น้อยไปทำกันเร็ว ร้อนเตาดีๆนะโว้ยกดโว้ย จุดเตาแล้วนะคะ อย่างแรกใส่อะไรก่อน
ใส่เลยคาช
ใส่เลยจ้า ใส่เนยอึช
เราก็ อันนี้ก็ใส่พูดลงไปเลย
บะคนเลยจ้า เกลือเกลือเกลือ
ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะฮะ
นิดนึง
แค่นี้พอ
นี่พอ มัน
คนไปเลยจ้า
กลัวที่สุดตรงมันเปาะนี่แหละ
มันจะเป็นเฟกหรือว่ามันจะกินได้กันวะ
รอดู
อย่าลืมกด SUBSCRIBE
ด้วยนะคะ
เอา
คนเลย
อ้าวไม่เห็นแตกสักทีไม่ได้ไปซื้อข้าวโพดอาหารสัตว์มาทำกันนี่
ไม่รู้ว่าเขาหยิบอะไรไว้ให้อ่ะ
ไม่ไม่ใช่ว่า
อาหาร อาหารคนหรืออาหารสัตว์
ไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อยก็นิ่มไปเอาอะข้าวโพดไก่มานี่เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยว <laughs> กลัวข้าวโพดไก่มาแล้วเพราะว่าเพราะว่านิ่มต้องไปเอาข้าวโพดไก่มาสั่งไว้เอานั่นไม่เฮีย
เราจะได้กินไหมเนี่ย
กินดีกว่าไปนี่
งานนี้ไม่พ้น
พอไม่ไหว
FF แน่เลยอะ
เออฟินมาก
เอาแตกอันเดียว
เต็กอันเดียว
โอ้ยโอ้ยมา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 
ว้าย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  ว่าด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวพึ่งนะ อุ้ย
เลย
ใส่กำบังไว้
ปิดเลยปิดเลยปิดเลยเฮ้ย
ใส่กำบังแล้วก็เอาเอาใส่แล้วก็เขย่ากระทะเอา
เขย่ากระทะเลยจ้า
เอ้ย
เออ
เอ้ย เริ่มแล้วทุกคนเริ่มแล้ว
เอองั้นเขย่างั้นแหละ เออเออ
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
เขย่าเขย่าไป
ร่อนเข้าไปเหมือนเอวมันเลยเฮ้ย
ร่อนเลยร่อนเลย ร่อนเลยร่อนเลย
เอวได้ไหม
เอามาเขาจะถ่ายให้โอ้ยถ่ายเอาเอามามามาเอาลงให้
โอ้ เอาแล้วเอาแล้ว
เอ้ย
โดนเออเออเอา
กลัว
เอาให้โดนลงไปเออเขย่าเออเขย่าเขย่าเขย่าอุปกรณ์เรามีเท่านี้นะครับวางให้มันโดนความร้อน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย เอาเลย
เขย่าเขย่าวาง
ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านบนแล้วนะคะ
เขย่าเขย่า
เราปลอดภัยแล้ว
อ๋อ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 ทีนี้วางได้แล้วมั้ง
ผู้เสียงตายคือพี่หน่อย
อ๋อ
อืมอืม
อ๋อ
อืม
เอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงเออ
นิดนึงเปิดไฟยังยังไม่นะ เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ โอ้โอ้แต่
ทีนี้มาต้องอย่างนี้อ่ะไม่ใช่
เออ
เฮ้ยสรุปมันได้กินไหมเนี่ย
เออใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วเออเออเออ
เออเออเอาสิ
อืมอืมอืม
เออ
เออ
เหงื่อตกยับค่ะ
โอ้โหแล้วก็ระเบิดกันบึ้มบั้มเลยครับโอ้โหกระจัดกระจายเลยครับ ตอนนี้คนทำก็หนีเข้าป่าไปแล้ว
ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะคะ ที่เหลือติดฝาหมดแล้ว
มันเป็นคาราเมลเลยอ่ะ
สรุปทำตั้งนาน มันแก๊ปมากินค่ะ จบ
นิ่ม เป็นไงบ้างป๊อปคอร์น
เนี่ย มา
ทำเองเหรอ
สั่งเข้ามา
แต่อร่อยนะ อร่อยนะปลอบใจตัวเอง
ก็ซื้อเข้ามา
บ๊ายบาย ไปละ เออ ได้ได้
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ